สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ คลิปนี้แอดมินก็จะมาอัปเดตข่าวสารลีกเกาหลีใต้กันครับสำหรับสาวไทยของเราอีกหนึ่งคนที่เดินทางจากประเทศไทยตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แล้วล่าสุดก็ถึงเกาหลีใต้อย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือดาริน ปิ่นสุวรรณนั่นเอง หัวเสาคนเก่งอีกหนึ่งคนสำหรับสาวไทยของเราที่เข้าตาทีม GS ครับ แล้วก็ถูกเลือกให้ไปเซ็นสัญญาร่วมทีมของเขาสำหรับปลายฤดูกาลนี้ ซึ่งล่าสุดดารินก็ตามภาพเลยครับ ถึงเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อบอุ่นมากๆเลยครับ ทีมงานของ GS ได้มาต้อนรับดารินถึงที่สนามบินเลย มีการโผกอดกัน แล้วก็ GS มอบดอกไม้ช่อใหญ่เลยให้กับดารินของเราด้วยครับ แล้วก็มีการสัมภาษณ์ทำเป็นสกู๊ปลงเพจหลักของเขา ซึ่งดารินก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเล่นลีกเกาหลีใต้ครั้งแรก แล้วก็คาดหวังว่าอยากพา GS คว้าแชมป์เลยครับ พูดเก่งจริงๆ จนแฟนๆของ GS ต้องชมเลยครับว่าดารินพูดเก่งมาก นี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวอัปเดตข่าวสารของสาวไทยคนที่ 4 ที่ได้ไปโลดเล่นในลีกเกาหลีใต้ครั้งแรกครับ สุดยอดสุดปังเลยครับสาวไทย รอชมรอเชียร์พวกเธอกันได้เลยครับสำหรับดารินทีม GS จะมีลงสนามแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับ เรามารอดูกันว่าดารินจะได้ชิมลางลงสนามตั้งแต่แมตช์พรุ่งนี้เลยหรือเปล่า มารอเชียร์เธอไปด้วยกันครับ เชื่อว่าเธอฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาอยู่แล้ว สู้ๆนะครับ เชื่อว่าทำได้ครับ